และนี่คือเชียงใหม่ Vlog ครับ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ The Backpacker นะครับใน EP นี้นะครับจะพาทุกคนไปเข้าวัดทำบุญกันนะครับ แล้วก็จะพาไปชิมอาหารอร่อยๆนะครับที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ
กับพี่เน่ง
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาว Backpacker
นี่ก็
วันนี้เราจะ
พี่เน่งเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องบ้านไร่ชัยคิมครับ
ครับผมก็ไปกดติดตามได้นะครับผมก็
ได้เลยไปสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วย
วันนี้เป็นเชียงใหม่ Vlog นะฮะ one day trip นะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้กี่โมงอ่ะ8:30
ครับผม 8:30ครับ
นะ 8:30เรา1 วันเลยนะ
1 วัน
โอเค
เราจะลุยกันแล้วเย็นนี้เรากลับจากกรุงเทพแล้ว
ใช่ ตื่นเช้า8:30ก็ไปหาอะไรกินก่อนดีไหม
ดีครับพี่ดีเลย
มาเชียงใหม่ต้องกินอะไรครับ
ข้าวซอย
โอเค
โอเค
ข้าวซอยนั่งมอไซค์ปะ
ฮะ
ข้าวซอยต้องนั่งมอไซค์ปะ
นั่งสองแถวก็ได้นะบางที โอเคครับ
ไปเจอกันที่ร้านข้าวซอยดีกว่า
ไป ครับผม
เมื่อมาถึงยังตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับอาหารพื้นเมืองนะครับ ซึ่งร้านนี้มีตำนานที่เก่าแก่มากๆเลยครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าร้าน เพื่อนเพนครับพี่หนึ่ง
เพื่อนเพน เพื่อนเพนอยู่แถวไหนครับอนุบาลอะไรอันนี้
โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะมาง่ายๆไม่ยาก
ครับก็ตรงนี้เรียกว่าเป็นร้าน original เลยของที่นี่
original original เลย
ครับคือถ้ามาก็ต้อง
เปิดมานานมากโอ้โหมาเที่ยวเชียงใหม่ต้องมา
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มาประจำอยู่แล้ว
มาประจำแต่ชอบมากเชียงใหม่ นอกจากอาหารอร่อยแล้วมันก็มีอะไรที่อร่อยกว่าอาหารก็เยอะแยะ
อะไรพี่อะไร
เมื่อกี้เราบอกลายข้าวซอยฮะ
ข้าวซอย
อันนี้ก็เป็นไส้อั่ว
ไส้อั่วโอเค
ตามเข้ามา
เข้าไปกันครับมา
นี่อาหารน่ากินมาก
โหมีทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างใช่ครับ โอ้ยได้กลิ่นนี้ก็ตายเนี่ย
มีน้ำ พริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม ใช่ไหมมีโหมีหลายอย่างอ่ะก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองเลย ของทางเชียงใหม่
ข้าวซอยกับน้ำเงี้ยว
ครับ
เดี๋ยวเราไปสั่งที่โต๊ะใช่ไหมครับ
โอเค ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในร้านเฮือนเพนแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะมีเมนูน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น มาเชียงใหม่แล้วต้องสั่ง ข้าวซอยไก่
ใช่ครับ หมูก็ไก่60เองนะ
โหราคาก็เรียกว่า
ใช้ได้เลยนะโอเคเลยอ่ะ
โอเคเลยนะฮะ มีหลายอย่างมากนะครับ
ผมเอาไก่นะครับ ถ้าเนื้อ70
อืม
แล้วก็เอาเนี่ยครับ ออเดิร์ฟเนี่ยครับ หนึ่งชุด
โอเคครับเดี๋ยวรออาหารมานะครับ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารที่มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับสำหรับใครที่มาตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็มีร้านที่ตกแต่งนะครับในสไตล์ล้านนาแบบดั้งเดิมนะครับ รวมถึงอาหารนะครับและประวัติความเป็นมาช้านานนะครับร้านนี้เลยนะครับที่อยากจะแนะนำกันนะครับก็คือร้านเฮือนเพนนั่นเองครับ มีทั้งบรรยากาศดีนะครับรวมไปถึงอาหารก็ถูกปากถูกใจหลายๆคนนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นร้านอาหารเหนือที่ขึ้นชื่อ และไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับ
แปลกว่ะไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะ
อาหารของเรามาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ข้าวซอยไก่ครับ
ใช่ของพี่เป็นไก่
ครับแล้วก็ม
ของตากล้องเป็นอะไร
ี เป็นข้าวซอยเนื้อหน้าแล้วก็มี
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้
อันนี้เขาเรียกออเดิร์ฟรวม
อ๋อ
ใช่
นี่นะครับก็คือ
จริงๆต้องมีข้าวนึ่ง
เรียกว่าราคาก็เข้าถึงง่าย
ข้าวถึงง่ายครับ
นะตรงนี้เนาะ
อันนี้ก็ตามยุคตามสมัยครับนี่ก็60แล้ว
อ่า
นี่รวมก็เห็นในเมนูแวบๆนะน่าจะประมาณ200
อืม
ก็ราคานี้แหละ
นี่นะครับ ข้าวซอยของแท้
ใช่
original ของชาวเมือง
เจียงใหม่เจ้า
เจียงใหม่เจ้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวกินให้ดูเลย
ไม่ปรุงเหรอใส่หน่อยไหมน้อง
อืม
ใส่มะนาวเลยเหรอ
สุดยอดครับ
กินแบบไม่ปรุงก่อนได้ไหม
ใช่เดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลัง มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ไง
ตำกระท้อนครับ
ใส่น้ำปูเหรอครับ
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราทานกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่ออยู่ที่ไกด์ของเราจะพาไปนะครับ
ชิ้นไก่เนี่ย ได้เลยครับ
ก็คือพี่เหน่งบ้านไร่ชัยทิพย์นั่นเองครับ ตอนนี้ทานแล้วไป อืม สุดยอดมากครับ
สอย เขาบอกให้กินหญ้าอ่อนเข้าไป
ไงครับทีนี้ก็
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระกันต่อ
อิ่มด้วยอร่อยด้วยราคาก็ไม่ได้แพงมากใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็แวะกันมาได้
แวะมาได้ครับ
สำหรับร้านนี้ก็กี่ปีนะ
56 ปีแล้วเปิดมา
56 ปีแห่งความอร่อย
ใช่ครับ
ยังไงก็แวะมาได้ นะครับ
ใช่ครับครับผม
โอเคครับทริปนี้ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยครับเชียงใหม่วันเดย์ทริป
เดี๋ยวเจอกันก็ไปไหน
ครับผม
เมื่อทานอาหารอิ่มๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ ซึ่งวัดที่เรามาในวันนี้ก็คือวัดพระธาตุดอยคำนั่นเองนะครับ อยู่ในอุทยานราชพฤกษ์นะฮะ แล้วก็ถึงแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวัดพระธาตุดอยคำครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ รวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ นักท่องเที่ยว ที่ได้มาเยือนเชียงใหม่นะครับ ก็ต้องมาสักการะบูชาพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
ถึงแล้วนะครับสำหรับ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ในโครงการหลวงดอยคำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มาถึงวัด
ครับ
ข้างในก็จะเป็น พระทันใจที่มาขอพรขอให้ประสบความสำเร็จในหลาย
ครับผม
ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ต้องมาขอก่อนแล้วถึงจะมาแก้บนทีหลัง ที่เห็นคนที่เขาถือพวงมาลัยมาเยอะ ๆ อะไรเงี้ยพวกนี้เขาสำเร็จแล้ว
ก็มาแก้บน
เขาก็มาแก้บนกันใช่ครับ
อ๋อ
ก่อนเข้าวัดเราก็ขอได้นี่ พระปางเปิดโลก เปิดให้เราเปิดดวงเปิดอะไรให้เรา อะไรนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ เข้าไปสักการะบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะครับ แล้วก็จะขอพรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
โดยวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งก็มีการประดิษฐานพระเกศาธาตุนะครับ ของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับ และยังมีหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่นะครับ อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาอย่างช้านานนะครับ โดยวัดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีความสงบร่มรื่นเป็นอย่างมากอีกที่หนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็คือพระธาตุดอยคำนะครับ เป็นพระเกศาธาตุของพระบรมศาสดานะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปบูชาด้านในนะครับ ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับไปพระธาตุดอยคำมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ร้านจุดเช็คอินที่เรียกว่าพิเศษ
ครับ
ลับและคนรู้อีก2 จุดนะฮะ
ใช่ อีกสักสองจุด
ซึ่งอยู่ในเชียงใหม่นี่เองนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ใช่
ยังไงพี่ร้านนี้
นี่แหละอันนี้เป็นร้านลับร้านลับแต่คนรู้อยู่ใน ศูนย์
ศูนย์
ประชุมมช
อ๋อ
ชื่อร้านน้ำส้ม ป้าน้อง
ครับ น้ำส้มหรือลูกชิ้นกันแน่
เอ้ยลูกชิ้นด้วยร้านเนี้ยเขาลูกชิ้นอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
งงไปหมด
เห็นไหมเขาจะบอกใช่ครับเลย เนี่ยครับ
นี่นะ
เนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
ขั้นต่ำ40 บาท
อันนี้คือมีสาหร่ายเหรอครับ เอาไม่เอาสาหร่ายครับนอกนั้นเอาหมดเลยไส้กรอกไหม
เอา
ไส้กรอกไม่เคยกินนะกินเมื่อก่อนเรากินแค่สองอันนี้เนาะ
ได้หมดพี่จัดมาเลย เอาละครับนี่นะครับคือลูกชิ้นร้านลับแต่คนรู้นะครับ
ใช่ครับใช่คนรู้คนเชียงใหม่รู้แน่นอนครับ
เพราะว่า
เพราะก่อนเรามาเมื่อกี้เราก็โทรไปถามคนเชียงใหม่เนาะ
ครับก็ตั้งอยู่ในกาดช้างน้อยนะครับอยู่ในมช.นะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือ
ตรงศูนย์ประชุม
ศูนย์ประชุมมช.นั่นเอง
เข้ามาเลย
ก็คือรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ
ครับ มันจะดีแค่ไหนชื่อร้านป้าน้องนะก๋วยเตี๋ยว
ป้าน้อง
ร้านป้าน้องอยู่ในร้านป้าน้องเดี๋ยวเราลองหมูยออีกจานหนึ่ง
ดูหน้าตา
เนี่ยนี่ลูกชิ้นทอด
คล้ายๆลูกชิ้นยืนกินนะ
ใช่ครับอันนี้ของพี่ฟิล์มกินอย่างกลมเนี่ยอันนี้ของเรากินอย่างอะไรเขาเรียกรักบี้ไหม
เฮ้ย
รักบี้เนาะแบบนี้เนาะ
ชิ้นปลามะ ก็ดีมาก
เนี่ย ไงเชื่อยัง
อร่อยมาก
อร่อย
ต้องมานี่คือ ผมว่ามันมีความพิเศษ
นี่ครับนี่มาอีกอันหนึ่ง
น้ำจิ้ม คือต้องบอกว่าลูกชิ้นที่นี่นะครับมีความพิเศษ ทางน้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มเขามีรสชาติที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันกลมกล่อมนะมันเขาเรียกว่ามันมีความเปรี้ยวหวานพอดีลงตัวนะครับ
พี่ว่าการทอดเขาด้วย เขาไม่ได้ทอดลูกชิ้นแข็ง
เขาไม่ให้ดูนะเขาไม่ให้ดูเป็นความลับ
เขาไม่ให้ดูตอนทอด
อืม
คือเขาทอดแล้วมันไม่แข็ง
อืม
ปกติคนทอดลูกชิ้นประมาณอย่างเงี้ยมันจะแข็งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นี่พี่ฟิล์มลองกินหมูยอ
หมูยอ
ใช่ครับ ลองกินดูหมอยู
หมูยอฮะ
พี่ฟิล์มลองจิ้ม
โอเค
แล้วลองดู มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ดีมากนะ ไม่เหมือนที่อื่น
ตากล้องจะไม่รู้
ยังไม่รู้
เพราะตากล้องไม่กิน อะไรเงี้ยตากล้องแอบกิน
ผมว่าเขาต้องมีเทคนิคการทอดที่พิเศษ มันไม่อมน้ำมันด้วย
มันกัดไปฉ่ำๆหมูยอมันมีความฉ่ำๆมันมีความแบบ
ใช่ใช่
คือยังไงอ่ะมันไม่ใช่แป้งอ่ะ
ใช่ไม่ใช่แป้งแล้วก็เหมือนมีเนื้อเยอะแล้วก
ใช่มันเป็นเนื้อหมูเยอะ
็ เขาน่าจะมีเทคนิคการทอดที่แบบอาจจะจับเวลาอะไรได้ป่ะ
ไม่แน่ไม่ใช่นะ
เนาะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ให้ดูอ่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็ต้องกินคู่กับน้ำส้ม
ครับ
ประหลาดนะเขาขายได้นี่เขาขายมานานนะ เป็น10 ปีเหมือนกันนะ
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านตำนานอีกร้านหนึ่งแล้วกันนะครับในเชียงใหม่นะครับที่อยากจะให้ทุกคน
ใช่ครับ
ได้ลองมาหาทานตามกันนะครับ
ใช่
<coughs> ที่นี่ก็คือ ร้านน้ำส้มป้าน้องครับ
ก็น้อง ครับ อืม
เมื่อเราทานลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับ เมื่อมีคาวก็ต้องมีหวาน จริงไหมล่ะครับ
ถึงแล้วนะครับสำหรับร้านจารินพายนะฮะหรือร้านเค้กในตำนานที่พี่เหน่งได้บอกไว้นะครับ ซึ่งก็คือ ร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในถนนนิมมานนะครับถ้ามาที่นี่แล้วก็ต้องมาให้ได้นะครับสำหรับร้านจารินพาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลย ว่าบรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ไปครับ
ก็ถือว่าเป็นร้านพายที่ชื่อดังมากๆนะครับในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ตกแต่งด้วยสไตล์คลาสสิกนะครับ ตัวร้านก็จะเป็นบ้านไม้แบบดั้งเดิมเลยนะครับ
นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะมีพาย มากมายก่ายกอง เอาพายที่มีชื่อก่อนดีกว่าครับพายมะพร้าว
เขามีชื่อทุกอันพี่
อ๋อนี่ก็เรียกไม่ถูกแค่อ่ะ
เนี่ยไม่งั้นจะเรียกถูกได้ไงว่านี่พายลูกตาลพายช็อกโกแลตเขามีทุกอัน
เฮ้ยเอามะพร้าวลูกตาลมะนาว
อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เลือกร้านนี้นะครับร้านจารินพายนะครับเพราะว่าเป็นร้านพายนะครับเป็นร้านเค้กที่มีไขมันต่ำใช่ไหม
ใช่ครับมันปราศจากไขมันทรานเลย
ปราศจากซึ่ง ซึ่งทำให้เราเนี่ยอาจจะมีไขมันลงพุงใช่
รักษาสุขภาพได้ด้วย อ่า
ก็คืออันนี้ไม่
แล้วนี่โอ้โหดูสิมาริโอก็มาเห็นไหม
มาทุกคน
ทุกคนมาเชื่ออย่างว่าร้านเยอะแยะว่าเป็นร้านดังร้านหนึ่งเลยในเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ดารามาเยอะครับ
ก็เหมาะสำหรับคนที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็อยากทานพายที่อร่อยอร่อยด้วยนะครับ
ที่เป็นดาราอย่างเรา ใช่ครับต้องมา
ต้องร้านจรินพายครับ เดี๋ยวเราออเดอร์ไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลย
เราไปรอชิมกันดีกว่า
มาแล้วครับสำหรับพายสลิงนี่เราเรียกว่าเราสั่งมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้อันแรกนี่แหละครับ
อันนี้เป็นพายลูกตาล
เยี่ยม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับพี่เหน่งครับ
อันนี้ signature
signature คือ
พายมะพร้าว
อุ้ย
อันนี้ signature อันนี้คือเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องสั่งจอง
อืม
แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ
ไม่ได้สั่งพายมะพร้าว
โถ่
สั่งจอง
เฮ้ยไม่ใช่
ถ้าจะมาสั่งต้องสั่งว่าสั่งจอง
ถ้ามาต้องสั่งพายมะพร้าวอย่าสั่งจองนะถ้าสั่งจองไม่ได้กิน
โอเค
อันที่สามครับ
อันนี้คือพาย อะไรวะ ลูกอะไรอะลูกอะไรลูกอะไร
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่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 
อะไรอะพี่
มะนาว
อันนี้คือพายมะนาว กว่าจะรู้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าพี่ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆนะฮะ
ใช่ครับ
จะมีความอร่อยมากแค่ไหนนะครับ
ใช่
เริ่มที่อันแรกเลยแล้วกันนะครับขอเป็น
เอานี้ก่อนเหรอเอามะนาวก่อน
พายมะนาวก่อนเลยแล้วกัน
เอาความเปรี้ยวก่อน
เฮ้ย
เอาเปรี้ยวก่อนเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็
มีไหมความเปรี้ยวมีไหม
หวานแล้วก็หวานมาก
ครับ ครับ
แต่จริงๆอันนี้เขาบอกมันไม่มีไขมันทรานนะ
อืม
บอกเพื่อสุขภาพโอ้โหทานไขมันเข้าไปอย่างเดียว
มีแต่ทานไขมันนะฮะ อัม
อือหื
อธิชาติ
อ
พัชราภา นี่เดี๋ยวดูนะ เป็นไงบ้าง
เฮ้ย จริงนะ ที่เขาพูดนี่คือจริงเลยนะ
อืม
นะ
ฟินอะ
เนาะ
มันรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยน
มันนุ่มนุ่มไหม
แล้วก็ นุ่ม smooth
นุ่ม เอาพี่อยากรู้ไอตัว กรอบพายเป็นไง แข็งกระด้างหรือละมุนหรือ
มัน smooth มันละลายในปากเลยอะอันเนี้ยเนาะ
คุณรีวิวของเก่งมาก
อันนี้ต้องบอกว่า ถ้ามาเนี่ยต้องสั่งสิ่งนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
พายมะนาว
ใช่พายมะนาวอร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยมากๆนะครับอันนี้ มีความเปรี้ยวนะครับมีความ
อันนี้อร่อยมันมีเปรี้ยวๆหน่อย อ่ะอันนี้เราขยับไป
หวานกลมกล่อม ลงตัวพอดี
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยลุยตอนที่ไม่ได้อยู่ในกล้อง
เดี๋ยว ต่อ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยแย่งกันนะ
นี่เดี๋ยวเราชิมต่อเลยแล้วกันครับ
เราชิมจากมะพร้าวนะ
มะพร้าวเนี่ยจะเป็นยังไง
โอ้ยอันนี้สวยนี่อยากให้ดูตรงนี้ครับดูเขาแบ่งชั้น
มันเป็น layer ที่ชัดเจนมากแล้วก็
เพราะ ใช่ นี่ภาษาอังกฤษก็มา layer
ทำให้เราได้เห็นถึงความ
นะ มันแยกกัน
smooth ของตัวชั้นพายนะฮะ
ชัดเจน
เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เขาทำชั้นสวยมากสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเนี้ยด้วยกันด้วย อ่ะมาพี่ฟิล์ม
มา
ต้องกินทั้งอันนะ
กรึบ กรึบ
นั่นแหละถูก
ปาดลงไปนะครับ
นั่นน่ะระวังหยดระวังหล่น
นี่ครับ
ยืนค่ะยืนเข้ากล้องค่ะนี่
นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคน
ทางบ้านอย่างเงี้ย น้ำลายไหลนะ
เพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูสิครับความน่ารัก
เข้าปากเข้าปาก พัชราภา
โอ้ ขอโทษพี่อ้ำ
เป็นไง
สุดยอดมากน้ำตาจะไหล
ละมุนไหม
ละมุน หอมอ่ะคือแค่เข้าปากปุ๊บหอมเลยแล้วก็
หอมอะไร
หอมกลิ่นของมะพร้าวแล้วก็มีความอันเนี้ยไม่ทราบว่าอะไรนะครับแต่ว่า
อ่า อันไหนอันล่างเนี่ยเหรัอ
อ นบนนะครับเป็นวิปหรือเปล่า
อันบนเหรอ
อืม มันละลายเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่ต้องละลายแค่ตักลงไปอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนมันกึบ
เข้าไปปุ๊บละลายเลย อืม อืมมันกรึบ
พอมันกึบนี่คือมันโดนเนื้อมะพร้าวใช่ไหม
หน่อยนึง ใช่ครับ
เดี๋ยวลองชิมดูครับ
อาทิชา
อ
นี
ื
่
ม
แน่นอนแน่นอนไหม
อืม
หอมไหม เป็นไงครับ
เดี๋ยวพี่จะบอก
อ่า
อันนี้คือฟอง เหมือนเขาเอาน้ำมะพร้าวไปตีให้มันเป็นฟอง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เชื่อลองชิมเพียวๆยังไม่ต้องตัดอย่างอื่นนะชิมสีขาว
อ่า เพียวๆมันจะเมานะพี่
เพียวๆเมาเลยเหรอปุ๊บ ใช่ไหม เหมือนน้ำมะพร้าวไหม หรือไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะเหมือนเขาเอาน้ำมา
มันมีฟองมีความเป็นฟอง
ไม่เอาน้ำมะพร้าวไปตีเป็นฟองไหมมันเป็นไข่ขาวกับน้ำมะพร้าวผสมกันแล้วไปตีให้มันเป็นฟอง
ใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็ไปอบ
อ่า อ่านั่นแหละครับ
ก็มันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับอืมเรียกได้ว่าอร่อยมากนะครับ
ใช่ใช่ อร่อย อันนี้อร่อย
ก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
เมนูนะครับที่มาแล้วต้องสั่งเลยอันนี้นะครับ
ต้องสั่ง นี่เราสั่งมาแค่3อันจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เนาะ
สั่งว่า สั่งจองอันนี้
สั่งจองไม่ได้กิน
<laughs> จองไม่ได้กิน
ต้องสั่งพายมะพร้าวถึงได้กิน
พายมะพร้าวนะครับนี่ครับ น่าทานมากนะครับอร่อยมากๆด้วยนะครับ
อืม ถัดไป
อันดับสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับที่เราได้สั่งมานะครับ อันนี้เราไม่ได้สั่งจอง
วันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
แต่เราสั่ง พายลูกตาลนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
พี่ฟิล์มให้ดูด้านข้างดูความฉ่ำข
ความฉ่ำของลูกตาลนี้นะฮะ
องตัวซอสเขาเรียกซอสไหม เขาเรียกซอสไหมซอสลูกตาลไหม
อืม
หรือว่ายังไงครับถ้าภาษาเบเกอรี่เขาเรียกว่าซอสลูกตาล
ซอสลูกตาลอ๋อภาษาเบเกอรี่คือ
อืม
เป็นการเอาลูกตาลเนี่ยไปทำให้เป็นซอสใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ลงมาในนี้
ใช่แล้วก็มันเนี่ย พอมันกับมันมีเนื้อด้วยไงอันนี้ layer สวยอ่ะพี่ฟิล์มเปิดก่อน
อืม คือ
อันนี้ด้านหน้าด้านเนื้อสวยเลยนะอบดีนะ
ฉ่ำมาก ครับก็คือเขาเน้นเลยอะว่าต้อง
เนียน
low calorie
อืม
เราคนรักสุขภาพจริงๆนะครับ
กินได้กินได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้
ได้เลยครับ
ปรับ นี่นะฮะช้อนไม่ได้คมแต่อย่างใด
อืม
จะบอกว่าพายเขานุ่มจริงๆนะครับ นี่ครับ มีความเป็นวุ้นๆหน่อยๆเจลๆหน่อยๆนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราผมขอเปิดก่อนเลยนะ
เอาเลย
มา โอ้
โดนไหม
โดนมากอุ้ยอันนี้ละลายแต่ว่ามีความ หนึบกว่าตรงเนี้ย ชั้นพายอ่ะหนึบกว่า
ชั้นบนน่ะเหรอ
ชั้นบนหนึบกว่าพี่เหน่งลองพี่เหน่งลอง
อ๋อใช่ใช่อันนี้จิกจิกจิกช้อนไปก็รู้เลยนะ
อืม ใช่ครับ แต่ว่ากลิ่นลูกตาลชัดมากแต่พี่เหน่งลองพี่เหน่งลองเลย
อืม
ดี
อืม
ดีไหมดี
อืม เนื้อลูกตาล
ครับ
ต้องให้นะ
ใช่ใช่เพราะว่ากลิ่น ผมว่า
กัดไปเนี่ย
อืม
บนนี้ด้วย เขาจะเรียกอะไร
พายเนี่ยนะ
ตัวพายเนี่ย
ตัวพาย
มันดีมาก
ครับ
แล้วนุ่มโหโคตรอร่อยเลย
อืม สุดยอดครับ
เอาเรามากระซิบสามอันนี้ให้หน่อย
สามอันนี้ใช่ไหม ผมให้ signature ของร้านที่ต้องสั่งจองนั่นก็คือ
มะพร้าวนะ
มะพร้าวครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ
อืม อืม
สองนะครับเบอร์สองให้นี้ลูกตาล
อืม อืม
สามก็ให้มะนาวนะครับ
อืม
ปิดความแบบอาจจะเลี่ยนอะไรเงี้ย
เอาความเปรี้ยวเข้าไปกลบ
เอาความเปรี้ยวเข้าไปกลบนะฮะ ก็ถือได้ว่า
ให้เหมือนกันให้เท่าให้เหมือนฟีน
ใช่ไหม
คือมะพร้าวลูกตาลแล้วก็มะนาว
ครับ ถือได้ว่าเป็นพายที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมกินมา
ใช่ แต่มาก็ต้องสั่งสามอันแหละ
เนาะ
เออถ้าถามพี่นะ
อืม
เพราะมันอร่อยทั้งสามอันแต่ว่าถ้าให้หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามอย่างนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราขอกินกันก่อน
โอเคก็ถือว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านเค้กร้านพายนะฮะที่เรียกว่าขึ้นชื่อนะครับแล้วก็ คุณภาพนะครับรสชาติของพายเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีจริงๆสมกับที่เขาขึ้นชื่อไว้
ใช่
สำหรับร้าน
ราคาก็ไม่แพงนะ
ครับ
70-80อะไรประมาณนี้ก็เหมือน
เข้าถึงได้
เออ
สบายเลยแล้วก็คุณภาพเนี่ยเยี่ยมนะฮะรสชาติความอร่อยความหอมนะครับต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับร้านนี้ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พายจริน และแล้วนะครับเราก็ต้องถึงเวลาต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว
กลับกรุงเทพใช่ครับทริปนี้ก็สนุกเนาะ
แต่ว่า สนุกดีนะยังไม่อยากกลับเลย
เออ
ก็
one day trip ก็สบายๆครับ
ครับสบายๆได้ทั้งไหว้พระได้ทำบุญแล้วก็ได้ไปทานอาหารอร่อยๆนะฮะ
ได้ครับ ครับ ใช่
รวมไปถึงเค้กด้วยใช่ไหมฮะพาย
ใช่ครับ
เอากลับด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เอากลับด้วย <laughs> ซื้อพายกลับบ้านด้วย
ครับก็ต้องขอบคุณพี่เหน่งมากๆครับวันนี้พาเที่ยวดูแลอย่างดีเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณช่อง ครับช่อง Backpacker ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ